สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ด้วยความคิดถึงท่านผู้หญิงศรีรัศม์ สุวดีนะคะ Yai ต้อยก็ได้นำภาพนะคะ ประมวลภาพนะคะ การออกงานปฏิบัติกรณียกิจของท่านผู้หญิงในครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่ท่านจะลาออกจากฐานันดรศักดิ์นะคะ ซึ่งงานวันนั้นนะคะเป็นการเปิดงานมหกรรม 9 ปีสายใยรักนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2557 นะคะ ซึ่งงานนะคะก็จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมนะคะ Impact เมืองทองธานีนะคะ ซึ่งหน่วยงานที่จัดก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ และหน่วยงานในภาคีอีก 10 หน่วยงานนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบรมโอรสาธิราชนะคะ ซึ่งในขณะนั้นท่านผู้หญิงเองก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นพระวรชายาของท่านอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Yai ต้อยนะคะก็ได้ประมวลภาพทั้งหมดนะคะ ย่อๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ แทนความคิดถึงและรำลึกถึงท่านผู้หญิงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนนะคะ พวกเราชาว FC นะคะ ที่รักท่านก็จะยังรักท่านและรอท่านอยู่เสมอ อธิษฐานให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ